สวัสดีครับ พบกับผมนะครับใน ART CNX นะครับจาก Network Radio Thailand นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาส นำตัวเครื่องนะครับ Inrico T196 ที่ ลงโพสต์นะครับ แจก เป็นของแจกนะครับ ในเพจ Network Radio Thailand FC นะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมตัวเครื่องจริงๆกันนะครับ ก็อยู่ในมือตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Inrico นะครับ T196 นะครับ Android เวอร์ชัน7 นะครับ รูปทรงก็เหมือนกับตัว Inrico T196 เดิมทุกอย่างเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือตรงนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมี knob นะครับผม select เปลี่ยนช่อง นะครับ ตรงนี้เป็น 16 Channel นะครับ 16 ช่อง แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ Volume นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ของ Inrico นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ลำโพง ด้านหน้านะครับ เสียงดังมากนะครับ แล้วก็มีรูไมค์ตรงนี้นะครับ ไมค์รับเสียงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพอร์ตหูฟังและก็ไมค์นะครับ แจ็ค Kenwood นะครับ ตัวนี้ ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม PTT นะครับ แล้วก็ปุ่ม Option อยู่ 2 ปุ่มนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เท่ากับฝ่ามือเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องสำหรับ ใส่เสาอากาศนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ ซิมการ์ดใหญ่ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เขี้ยวแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์จะแตกต่างจากตัว Android 4 นะครับ เป็นตัว H ตัวนี้จุดทดสอบที่ผมได้สังเกตนะครับ ที่เป็น Android เวอร์ชันสูงกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้แจกเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ให้ได้เอาไปลองเล่นแล้วก็ต่อยอดกัน นะครับ Inrico T196 นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวแจกนะครับในเพจ Network Radio FC นะครับ แจกเฉพาะตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่มี ท่านใดที่ผ่านกติกานะครับ ก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ อ่านกติกานะครับ ร่วมสนุกแจกกันนะครับ ตัวนี้แจกฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ สภาพ 100% นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกด ถูกใจนะครับเพจ Network Radio FC แล้วก็ เข้าไปติดตาม ชมอ่านข่าวสาร และก็กิจกรรมที่จะแจ้งในเพจ ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ